ค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆนะคะ ค่ะ วันนี้ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่นะคะ 2 วันมาแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มสงกรานต์มา ค่ะ วันนี้วันสงกรานต์นะคะ วันที่ 13 เมษายน เป็นวันปีใหม่ของไทยนะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคน พี่น้องชาวไทยนี้ ปีใหม่แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ รวยเงินรวยทองทุกท่านนะคะ ทำอะไรก็ขอให้สมหวังทุกอย่างในปีใหม่ของไทยนี้ค่ะ ขอให้สมหวังทุกอย่างสุขภาพแข็งแรงสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีนะคะ ค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนนะ ขอให้รวยๆทุกท่านนะคะ ค่ะ คุณแม่มีของสวยงามมาฝากเป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ วันนี้ค่ะ คุณแม่แนะนำกระถางไปในตัวนะคะ ค่ะ ทุกคลิปคุณแม่จะแนะนำค่ะ เพราะว่าเป็นวัตถุดิบมาจากยางรถนะคะ ทำได้สวยงามมากละเอียดอ่อนมากค่ะ ลูกชายเป็นคนทำค่ะ ค่ะ ลูกชายของคุณแม่นี่แหละค่ะ เอาไปไม่ใช่แต่หาแต่เป็นกระถางดอกไม้นะคะ เป็นผักสวนครัวหน้าบ้านค่ะ สวยงามมากค่ะ เพราะว่ามีคนเอาไปทำแล้วค่ะ ผักสวนครัว 2-3 คู่นี่ก็ค่ะ กินแบบอาหารแบบกินแบบผักแบบสารปลอดพิษนะคะ ค่ะ ตกไม่แตกสวยทนสวยนานค่ะ ใช้สีน้ำมันระบายนะคะ เหนียวค่ะ ล้างได้ค่ะ ไม่ออกไม่แตกนะคะ ไม่ลอกออกนะคะ มันเป็นสีน้ำมันค่ะ ค่ะ แนะนำไปในตัวนะคะ สนใจทักคุณแม่มาได้ค่ะ คู่ละ500 บาทนะคะ ค่ะ พร้อมส่งนะคะ ส่งก็ไม่ได้รวมค่าส่งนะคะ เพราะว่าน้องทำวันหนึ่งเขาทำได้กระถางเดียวค่ะ ทำจนถึง6 ทุ่มนะคะ แต่ละวันได้กระถางเดียว เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือ งานทำยากค่ะ งานพู่กันระบายอย่างเดียวนะคะ ค่ะ ช่วยอุดหนุนคุณแม่ด้วยค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะคะ ทักมาได้ค่ะ ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ช่วยน้องเขาด้วยจ้ะ ค่ะ คุณแม่ขึ้นเรื่องเลยค่ะ ค่ะ เป็นผ้าไหมนะคะ เพราะว่ากระถางคุณแม่จะเอาออกทุกคลิปนะคะ ค่ะ เป็นงานไอโปรโมทในตัวไปเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ วันนี้ค่ะ ค่ะ เป็นผ้าหลุดจำนำเขาโทรมาหาคุณแม่เมื่อวาน คุณแม่เลยไปเอาค่ะ ค่ะ คุณแม่ไม่ได้เรื่องนะคะ ผ้าหลุดจำนำราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ หมายเลข 23 นะคะ 23 ค่ะ ค่ะ เขียวเหนียวซับค่ะ ค่ะ ผ้าราคานี้ค่ะ ราคาหลุดจำนำ 1,500 นี่ก็ ก็สวยเหมือนกันนะคะเนื้อผาแน่นแน่นนิ่มค่ะ
ได้หลายคือเขาได้หมอเลย ว่าโชว์ หนูแห้ง
ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาท ผ้า3ตะกอความยาว2เมตรกว้าง1เมตรนะคะ ค่ะเป็นผ้า3ตะกอค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะถ้าคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะให้ความสะดวกทางไลน์นะคะ ท่านไหนยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันกับคุณแม่ค่ะ ให้ลูกให้หลานทำให้ค่ะ ค่ะให้ add ไลน์เข้ามานะคะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะนี่ก็เขียวค่ะ เขียวเหนียวซับก็สวยนะคะ หมายเลข19นะคะ มันก็ลายไม่เหมือนกันค่ะ พื้นเขียวค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มากผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทำลายยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมวันนี้ขึ้นคลิปผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ 1,500 บาทค่ะ ความยาว2เมตรกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะคุณแม่ไม่ได้เลือกค่ะ ถ้าผ้าเขาคัดเกรดลงมาราคา 1,500 ก็ คุณแม่ก็บอกว่ารับค่ะเขาจะโทรมาถามคุณแม่ก่อนนะคะ เนื้อผ้าก็หนาแน่นนิ่มนี่แหละค่ะ ค่ะ เพราะว่าส่วนมากเขาคัดเกรดไว้นะคะ คัดเกรดรุ่น 1,500 รุ่น 1,800 มีค่ะ แต่ส่วนมากคุณแม่จะบอกเขาว่าถ้า 1,500 คุณแม่รับ ค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็ทุกวันนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีค่ะ ช่วยพยุงกันไปก่อน 1,500 ก็สวยได้นะคะ ค่ะ ใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ค่ะ ค่ะเอาไปฝากญาติพี่น้องค่ะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ค่ะ ราคา 1,500 นี่ก็พอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ มันก็ไม่สูงเกินค่ะ ราคา 1,500 เนี่ยค่ะ พอหยิบพอจับไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่นะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ หมายเลข18นะคะ ค่ะ ส่วนมากคุณแม่ก็จะ ถ้าราคานี้ 1,500 เนี่ยค่ะ เขาจะโทรมาถามคุณแม่ก่อนนะ ฝั่งทางหลุดจำนำค่ะ ถ้าแม่บอกว่าราคาสูงมากคุณแม่ก็ไม่อยากสู้ค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็โทรมาถามคุณแม่แต่ราคาย่อมเยาราคาพันเศษมีไหมคุณแม่หนูอยากได้ค่ะ เพราะว่าส่วนมากเศรษฐกิจทุกวันนี้มันพอแต่พยุงตัวกันไปเป็นวันๆก่อนนะคะ ค่ะ ราคา 1,500 ก็สวยได้นะคะ นี่ก็ดำทองค่ะ 1,500 บาทนะคะ ผ้าหลุดจำนำค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะหมายเลข17ค่ะนี่ก็ลายเหมือนกันกับลายทางด่วนลายสไลด์นะคะเรียกนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะผ้าสามตะกอค่ะความยาว2เมตรกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะถ้าผืนไหนชอบผืนไหนทักได้นะคะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็ น้อมรับตอบทางไลน์นะคะเพราะว่า ต้องตอบทางไลน์ค่ะลูกค้าส่วนมากโทรมาคนสูงวัยเหมือนคนกันกับคุณแม่นี่แหละพวกหลัก7หลัก6หลัก7ขึ้น แต่ส่วนมากจะไม่รู้จักไลน์ค่ะโทรมาก็มีแต่เบอร์โทร มีแต่เบอร์โทรก็บอกว่าส่งภาพให้ดูด้วยคุณแม่เบอร์โทรมันส่งภาพให้ดูไม่ได้ต้องให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะถึงจะส่งดูได้นะคะ ค่ะคุยกันได้ค่ะ นี่ก็ลายพานพุ่มลายพวงหลอดไฟคุณยายบอกว่าพวงดอกเกตนะคะลายพวงดอกเกต หมายเลข16ค่ะออกโทนสีบานเย็น บานเย็นอมม่วงชมพูค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
ยายนั่ง
1,500 บาทค่ะนิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะช่วงนี้เท่าแก่ขายของเงียบบอกว่าขายของเงียบ หาผ้าหลุดจำนำมาให้คุณยายให้คุณยายเอาไปช่วยขาย ค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีค่ะเงียบมากร้านผ้าไหมก็บ่นว่าเงียบ โทรหาแต่คุณแม่นี่แหละคุณแม่มาเอาผ้าหลุดจำนำไป ช่วยขายหน่อย ค่ะ 1,500 บาทนะคะพวงดอกเกตสวยค่ะ พวงหลอดไฟ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หมายเลข15นะคะ รหัส15ค่ะนี่ก็ โทนออกโทน ถ้าคุณแม่ไม่ใช่ว่าสีม่วงชมพูนะคุณแม่จะเรียกสีดอกเฟื่องฟ้านะคะ ถ้าสีดอกเฟื่องฟ้าจะเป็นสีนี้แหละค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะความยาว2เมตรกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะลายนี้สีนี้เป็นสีเฟื่องฟ้านะคะดอกเฟื่องฟ้า สีดอกเฟื่องฟ้าก็ใช่สีดอก ชวนชมก็ใช่นะคะดอกชวนชมก็เป็นสีออกแบบนี้แหละค่ะ แต่เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะสีดอกเฟื่องฟ้าค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ นิ่มหนาแน่นนะคะ ฉายาของคุณแม่นิ่มหนาแน่นค่ะ ไหมนี้ตัวนี้เป็นไหมบ้านนะคะดูแล้วเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะเป็นสีขาวงาช้าง ช่วงล่างเชิงบนมีบริวารช้างน้อยตามมาค่ะ ค่ะจับดูเนื้อผ้าก็รู้ค่ะผ้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ เนื้อมันจะหนาแน่นค่ะเนื้อมันจะหนา ค่ะมันเป็นเนื้อแบบเนื้อเส้นไหมใหญ่ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ 1,500 บาทค่ะ บริวารช้างน้อยตามมาเป็นลายงาไอขาวงาช้างนะคะ เชิงล่างเชิงบนเป็นรูปบายสีนะคะ บายสีนี่ มีงานทุกอย่างงานมงคลทุกอย่างต้องทำบายสีนะคะกราบไหว้เทวดาพระเจ้าค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ต้องทำบายสีนะคะ ค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะเส้น ผืนนี้เป็นสีไหมเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ เนื้อมันใหญ่ค่ะเนื้อใหญ่ ค่ะลายนี้ก็สวยนะคะลายแหเขาเรียกว่าลายดังแหค่ะ แต่เป็นสีเทามุกนะคะ ค่ะฝากญาติผู้ใหญ่ของเราก็สวยเหมาะสมนะคะ ค่ะเป็นสีเทามุกค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ เป็นสีเทามุก ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ 1,500 บาทนะคะสวยทุกผืนค่ะ สีนี้สีเทามุกค่ะสวยนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทำลายยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเป็นสีเทามุกนะคะและเขาเรียกว่าลายแหนะคะ ถ้าพวกหลุดจำนำนี้เก็บผ้าเขาจะเก็บไว้นานนะคะ เพราะว่ารอเจ้าของมาถ่ายถอนถ้าไม่มาถ่ายถอนก็คือหลุดก็คือเขาก็โทรหาแม่ลักค่ะ ค่ะสวยงามมากนะคะหมายเลข12นี่ก็ลายรวงข้าวค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,500 บาทค่ะ ต้อนรับปีใหม่ต้อนรับสงกรานต์นะคะ คนไหนยังไม่ได้ไปฝากของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ ปีใหม่ไทยก็คือวันที่ 13 ค่ะ ค่ะ ปีใหม่ไทยนะคะ ให้ของขวัญสำหรับผู้ญาติผู้ใหญ่ของเราก็ เหมาะสมมากนะคะ มองหานะคะ เป็นปีใหม่ไทยค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ งามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ สวยโดดเด่นนะคะ สวยงามมากเขียวเหนียวซับค่ะ ความยาว 2 เมตรกว้าง 1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ไม่ใช่ว่าราคา 1,500 ความยาวไม่ถึงถึงค่ะ เพราะว่าผ้าพวกนี้ ถ้าผ้าจำนองนี่ก็อาจจะราคาไม่สูงนะคะ ทางร้านก็จะไม่ตั้งราคาสูงค่ะ เพราะว่าการถ่ายถอนมันก็ลำบากนะคะ ค่ะ ก็ตั้งราคาต่ำค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ก็สวยนะคะ ค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ ช่วยคุณแม่นะคะ FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านต้องช่วยคุณแม่นะคะ
จากสีก่อน
ถ้า FC พี่น้องชาวไทยไม่ช่วยคุณแม่ก็
อู้หนึ่งดู ที่หน่อยเดียว
แย่เหมือนกันนะคะ
เนี่ย
เพราะว่า เลี้ยงน้องหมาค่ะ
เดียวก่อน
เลี้ยงน้องหมานี่ก็ใช้จ่ายเยอะนะคะ ซื้อข้าวทีสามมา ข้าวหักมา แล้วก็ต้มใส่โครงไก่ไปเลี้ยงเขาทุกวันค่ะ ค่ะ หมายเลข10นะคะ ค่ะ หมายเลข10ก็สวยนะคะ สวยไปคนละแง่ละมุมนะคะ สวยคนละแบบค่ะ นั่งดูคุณแม่อยู่ค่ะ ชอบผืนไหนมากผืนไหนนะคะ ผ้าพวกนี้เป็นผ้าคุณแม่ไม่ได้ไปคัดเกรดมานะคะ คัดเกรดลายค่ะ ค่ะ เป็นมัดอยู่เลยค่ะ ค่ะ ถ้าเราเอาก็คือเอาหมดนะคะ
นี่มันการกับพัดลม
ค่ะ ถ้าเอามาก็คือเอาหมดทุกผืน เขามัดไว้ 20 ผืนอย่างนี้เราก็ต้องรับมาหมดค่ะ
การเท่ากับพัดลม
เพราะว่าเรา ไม่ได้ ก็เหมือนคุณแม่รับมานั่นแหละ พอได้ นิดๆหน่อยๆมากคุณแม่ก็เซลล์ทุนค่ะ โยนทุน ถ้าไม่โยนทุนคุณแม่ก็ไม่มีทุนหมุนค่ะ
พัดลม เป็นสอง
ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ คลิปนี้นะคะ ค่ะ เป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ใส่ออกงานบุญไหนก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ ผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมจะสร้างราศีในตัวของเขานะคะ เวลาเราใส่เราเคลื่อนย้ายขยับตัวผ้าไหมจะขึ้นเงานะคะ ถ้าบ้านนอกเฮาเอิ่นว่ามันเหลี่ยมผ้ามันเหลี่ยมค่ะผ้าไหมเหลี่ยมผาบๆเพิ่นว่า บ้านนอกเฮาค่ะบ้านภาษาลาวภาษาอีสานผ้าไหมเหลี่ยมผาบๆตัวนี้เฮาก็ว่าขึ้นเงามันเหลี่ยมขึ้นเงาค่ะ ตามตัวนะคะ เหลี่ยมขึ้นเงา ค่ะสวยค่ะ ค่ะไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ในวันค่ะวันสงกรานต์นะคะ ค่ะแต่ส่งตามหลังก็ได้ค่ะ เป็นวัน ค่ะเป็นวันปีใหม่ไทยเหมือนเดิมนะคะ วันปีใหม่ไทยก็สิ้นเมษายนนี่แหละค่ะ เริ่มปีใหม่ไทยค่ะ ตั้งแต่ 13 ขึ้นไปค่ะ เราให้ของขวัญวันไหนก็ได้ค่ะ ในวันปีใหม่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ อย่าลืมกระถางดอกไม้นะคะ สวยๆนะคะ กระถางสำหรับปลูกผักหน้าบ้านค่ะทำเป็นสวนครัวค่ะ มีหลายนะคะ มีหลายลายนะคะ ค่ะ มีหลายลายค่ะ ช่วยอุดหนุนน้องเขาด้วยค่ะ ลูกชายของคุณแม่วาดค่ะ งานเขาชอบค่ะ งานศิลป์ค่ะ ค่ะนี่ก็หมายเลข8นะคะ ลายนี้ก็สวยค่ะ ลายจี้เพชรนี่ก็สวยนะคะ ค่ะ ออกโทนเลยค่ะ เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะ สวยโดดเด่นมากค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ อาจี้เพชรนะคะ ค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ แม่บ้านทุกท่านนะคะ FC ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับ ผืนนี้ก็ไหมบ้านค่ะ เพราะว่าคุณแม่จับขึ้นจะรู้ว่าไหมบ้านไหมอันนี้ค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ เชิงล่างเชิงบนเป็นกระต่ายน้อยนะคะ เป็นรูปกระต่ายน้อยสวยค่ะ ค่ะ รูปกระต่ายน้อย ค่ะรูปกระต่ายน้อยสวยงามมากเชิงล่างเชิงบนค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เนี่ยก็สวยไปอีกแบบนะคะเป็นแบบลายไทยนะคะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีเหลืองก็สวยนะคะแปลกสวยโดดเด่นไปต่างแบบต่างลายนะคะสวยมากค่ะ 1,500 บาทนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะสวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะนิ่มหนาแน่นค่ะ นี่ก็สวยเป็นหมี่ขั้นอีกแบบนะคะขั้นขอนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะเป็นหมี่ขั้นแต่เป็นลายขอนะคะขอเจ้านะคะ ค่ะ ช่างเขาก็ออกแบบแนวมาหลายแบบหลายอย่างนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ อยู่ที่ราคา 1,500 บาทนะคะ เป็นหมี่ขอขั้นก็สวยนะคะ ค่ะสวยอีกแบบนะคะโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะดูตามภาพค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะผ้าสามตะกอค่ะ ความยาว 2 เมตรกว้าง 1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะ ค่ะนี่ก็ออกโทนสีอันนี้ค่ะ เป็นลายดอกพิกุลเล็กๆนะคะ ค่ะออกโทนสีบานเย็นนะคะสีชมพู ค่ะออกโทนสีชมพูสวยค่ะลายเล็กๆค่ะ ตัดเสื้อก็สวยนะคะตัดกระโปรงก็งามค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,500 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะสวยนะคะ พี่น้องชาวไทยช่วยอุดหนุนคุณแม่คลิปละผืนนะคะ ค่ะนี่ก็ลายเขาเรียกว่าลายสีขอค่ะ ความเป็นอำเภอสีขอค่ะจังหวัดสุรินทร์ ลายนี้ลายสีขอนะคะ ลายประจำจังหวัดสีขอค่ะ ค่ะออกโทนสี แดงเลือดหมูก็ไม่เชิงนะคะ ออกสีอมแบบนี้แหละค่ะอมแดงเลือดหมูอมสีเปลือกไม้ค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะไปฝากเป็นของขวัญให้ญาติผู้ใหญ่ก็เหมาะสมมากนะคะ ราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่าน ค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้เลือกผ้าค่ะ ถ้าเอามาในราคานี้เราก็ต้องเอาหมดเขาบอกค่ะ ค่ะถ้าราคานี้ค่ะถ้าไม่เอาหมดก็ถ้าคุณแม่เลือกก็1,800นะคะ มาขาย1,800ถ้าราคานี้ให้เอาหมด1,500นะคะ แบบบังคับนะคะแบบบังคับคุณแม่เลยนะคะ ถ้าคุณแม่เอาหมด1,500ถ้าไม่เอาหมด1,800นะคะเขาจะบอกอย่างนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ที่เข้าชมนะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่นะคะ
โลกวุ่นวาย
ค่ะไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะอย่าลืมแอดไลน์เข้ามาหาคุณแม่นะคะท่านไหนยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันกับคุณแม่ค่ะ ให้ลูกให้หลานทำให้นะคะเพราะว่าคุณแม่จะได้ส่งภาพผ้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าท่านใช่ท่านไลน์ที่ทักมาไหมคะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะโดดเด่นไปอีกแบบค่ะ 1,500 บาทนะคะสวยทุกผืนแจ่มทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะมักลายไหนชอบลายไหนคะคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ